นี้ชุดมินิคอนเสิร์ต ฝาแฝดสตูดิโอครับ วันนี้บรรเลงกันที่โรงบ่มบ้านดอนตันครับ ดูเซตมินิคอนเสิร์ตกันครับ วันนี้เบส2กลางเราใช้4เลยครับ เวทีแคบไปหน่อยครับวันนี้ คีย์บอร์ด ใช้ก๊อก PA 1000 แล้วก็ Yamaha PSRS 975 ครับ วันนี้ มิกเซอร์วันนี้เราใช้ X32 Rack ครับวันนี้ แล้วก็ X Touch ครับในการ control บรรยากาศดีมากครับวันนี้ บริเวณโรงบ่มครับ
เช็คเช็คเช็ค
เราเช็คกันหน่อยครับ
ทดสอบเช็ค 1 2 แล้วทดสอบเช็ค one
บริเวณคาเฟ่ โรงบ่มริมน่าน
รวมไทยจามจุรีเนี่ยนะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มกันลูก ยิ้มหน่อยกับพ่อพูดกันนั่น
ปรบมือหน่อย
นั่น
วันนี้ลานมินิคอนเสิร์ตครับ ลานมินิคอนเสิร์ต ที่โรงบ่ม บ้านดอนตันครับ
เจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม้วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา
เจ้าของ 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 หาเงินทองมามัน มามันมามันมามัน ลูกสาวกำนัน เอ้ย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  วันจะไม่ได้ ชม ไม่เจอหน้ากัน ไม่เจอกันหน้ากันหลายปีคิดถึงยังเลย ทำไงได้ล่ะมันคิดถึงอ่ะ ใจมันคิดถึงมันบอกไม่ถูกเอ้ย ไม่เจอกันนานคิดถึงยังเลย เฮ้ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทุกเย็นทุกเช้า คนคือ จึงหยิบเอารูปที่เธอให้หัว มาดูที่ไร หัวใจ เสือ ที่กลัวไอ้หนุ่มอยู่ข้างหลังมาตื้อน้องนางควันยืนที่จนต้องเวนยืนร้องไห้ โอ้ มากรุงที่เที่ยวหางานทำ ต่างแดดหน้าดำที่ทนทำไป ทำงานรับจ้างทุกแห่งหน เป็นเพราะความจนยากเย็นใจ หวังเก็บเงินไปแต่งกับเธอ รอพี่ก่อนโอนเดินโน อย่าให้พี่มองบนโลกนะ พี่รักเนื้อนวลอย่างสุดซึ้งคิดถึงพี่บางหรือเปล่าเธอ จนพี่สิเพ้อ คิดถึง อย่างแรง ไม่เข้าใจ ทำไมจิตใจนี่มันต้องคิดถึงเธอตลอดเวลานี่ ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่คิดถึงเราเลย แต่เราก็ยังคิดถึงเขาเว้ยคิดถึงจังเลยเว้ย โอ้ มากรุงที่เที่ยวหางานทำตากแดดหน้าดำที่ทนทำไป
ทำงานรับจ้างทุกแห่งหน เป็นเพราะความจนยากจิตใจ หวังเก็บเงินไป แต่งกับเธอ จงรอพี่ก่อนโอนเถิดน้อง อย่าให้พี่มองรอน้องนะ พี่รักเนื้อนวลยังสุดเสนคิดถึงพี่บางหรือเปล่าเธอจนพี่สิเพ้อ คิดถึง อยากแรงอีกสองเพลงสุดท้ายนะครับ หลายคนบอกว่า คิดถึงมาก จนกลายเป็นบ้า <laughs>